ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อ จะได้เจอกันอีกไหม เขาจะมีท่าทีอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจากกันไปหรือว่าจากกันไปนานแล้ว แต่ยังคิดถึงเขาอยู่ ยังอยากรู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ come back to me นะคะ กลับมาเจอกันอีกหรือเปล่า จะได้มีโอกาสสานสัมพันธ์หรือพูดคุยกันหรือเปล่า แล้วท่าทีของเขาคนนั้นในเวลาที่เจอกันอีกครั้ง มันจะเป็นยังไงนะคะ ใครบางคนอาจจะมีปัญหากันหรือเปล่านะ หรือว่าอาจจะคิดถึงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันไหม ก็ลองมาเช็คด้วยการดูไพ่นะคะ ฟังไพ่ pick a card นะคะ ทั้งหมด 4 กอง ตุ๊กตา 4 ตัวทำสมาธิทุกครั้งก่อนเลือกกองไพ่นะคะ ว่ากองไหนตุ๊กตาตัวไหนจะให้คำตอบกับเราได้ชัดเจนมากที่สุดนะคะว่าสุดท้ายแล้วจะได้กลับมาเจอกันอีกไหม และเขาจะมีท่าทียังไงเมื่อเจอเราแล้วนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ มันเป็นการอ่านดวงโดยรวม General Reading นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงทุกคำถามทุกคำตอบ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือเป็นอรรถรสในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ การพูดคุยนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ การพูดคุยในแง่บวกเพื่อเป็นผลบุญนะคะ กุศลให้กับคนที่เขาเข้ามาอ่านคอมเมนต์เรา เพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตนะคะ มีกำลังใจมีพลังสนับสนุนคนที่อยู่ร่วมช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ไปรับชมรับฟังกันนะคะว่าคำตอบไพ่แต่ละกองนั้นจะบอกกับคุณเช่นไรกันบ้างไปเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่1นะคะสำหรับหัวข้อจะได้เจอกันอีกไหม เขาจะมีท่าทีอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ จะได้เจอกันอีกไหม จะเจอกันแบบไหน ก็เรียกได้ว่าอาจจะผ่านจากเรื่องงานหรือโซเชียลนะคะ อาจจะมีใครบางคนติดต่อเข้ามาหากันก่อนนะคะ มีการกลับมาพูดคุย เพื่อเคลียร์ใจกันนะคะ เพื่อคุยกันให้เข้าใจให้ชัดเจน อะไรที่มันอึดอัดใจ อะไรที่มันเคยเป็นเรื่องราวที่ต่างฝ่ายต่างฟุ้งซ่านคิดเยอะแล้วก็ตัดสินกันไปเองนะคะ ก็จะได้รับการเคลียร์นะคะ การพูดคุย การทำความเข้าใจกัน อาจจะผ่านสื่อโซเชียลหรือการโทรมาหากัน ผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านโปรแกรมที่คุณเคยคุยกัน เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลนะคะ อยู่ห่างไกลกัน อาจจะไม่ได้มาเจอกันด้วยเหตุบังเอิญ อาจจะเป็นการเดินทางมาเจอกันด้วยเรื่องงาน หรือว่าด้วยการติดต่อผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กประมาณนี้นะคะ ส่วนถามว่าเขามีท่าทียังไงเมื่อเจอกันแล้วนะ ก็เรียกได้ว่า อารมณ์แบบจะมาเป็นเพื่อนนะคะ อารมณ์แบบเหมือนกลับมาคุยกัน แต่ว่า เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันไปก่อน เริ่มจากการแบบค่อยๆกลับมาทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะแสดงให้คุณเห็นนะคะ ถึงความหวังดี ถึงความห่วงใย ถึงตัวเขาเองอะยังคงรอคอยคุณ ยังคงไม่ไปไหน เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วเขาก็กลับมาหาคุณครั้งเนี้ย เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยการเรียนรู้ การเป็นเพื่อน การอยู่เคียงข้างกันไปก่อนนะคะ ยังไม่พร้อมจะชัดเจนว่าแบบจะไปเป็นอะไรยังไงเลยอะบางทีมันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เขาเองยังไม่เคลียร์ใจกับตัวเขาเองอะค่ะ แล้วก็เขาเองยังรู้สึกว่ายังไม่กล้าที่จะ ไป ทำอะไรกับคุณมากนักอะ เขายังกลัวว่าคุณน่ะจะไม่สนใจไม่ใยดี ไม่แคร์ไม่รู้สึกถึงเขาแล้วอะค่ะ เพราะงั้นเขาอาจจะเข้ามาแบบเซฟๆด้วยการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ ส่วนถามว่าความสัมพันธ์กับคุณกับเขานั้นจะเป็นยังไงต่อหลังจากการกลับมาคุยกันในครั้งนี้นะคะ มันจะมีการเคลียร์กันนะคะ จะมีการเยียวยารักษาเรื่องราวที่เคยผิดใจผิดหวังต่อกัน ใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เคยแบบจบกันมาด้วยความรู้สึกว่ามีคู่แข่ง มีคนเจ้าชู้ มีคนไม่ยอมเลือก ไม่ยอมชัดเจนในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นทั้งสองคนเลยก็ได้ ที่รู้แล้วรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะไปต่อได้ เพราะว่าไม่ยอมเปิดใจทั้งคู่ แต่ก็ยังคงรอคอยกันอยู่ เพราะงั้นช่วงเวลาหลังจากเนี้ยเมื่อกลับมาแล้วอะค่ะ มันจะได้เคลียร์เรื่องราวเหล่านี้นะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอะจะเริ่มให้ความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นนะมันก็จะมีปัญหาเดิมๆอะค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าครั้งเนี้ยคุณกับเขาอ่ะจะสามารถผ่านกันไปได้ไหม แต่ว่าไพ่ Oracle มันขึ้นว่า New Love นะ มันหมายความว่าเขากับคุณนะมีโอกาสที่จะได้เป็นรักใหม่ หรือมีโอกาสจะได้กลับมารักกัน แล้วกลายเป็นความรู้สึกในรูปแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะงั้นตรงจุดเนี้ยไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาเดิมๆอะไรก็ตามที่คุณเคยเจอกันมาค่ะ เตรียมรับมือไว้ได้เลยค่ะ มันจะกลับมาพร้อมกับคนคนนี้ จนกว่าคุณจะเคลียร์หรือว่าผ่านพ้นบททดสอบนี้ไปได้ค่ะ มันถึงจะกลายเป็นความรักกับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันจะเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิม มันจะเป็นรักครั้งใหม่ที่เข้าอกเข้าใจ ยืนหยัดอยู่เคียงข้างกันมากขึ้น เปิดใจให้กันและกันมากขึ้น ยังไงก็ตามนะคะ คนที่เลือกกองเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนที่ยังคงไม่ชัดเจน ยังคงไม่ชัดเจนในตัวเอง ยังคงไม่ชัดเจนว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า ขอให้เคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ และบทสรุปของกองไพ่กองเนี่ยก็คือจะได้เจอกันอีกครั้งนะคะ อาจจะผ่านทางโซเชียลหรือทางการงานเนี่ยแหละ และเขาจะมีท่าทีที่เรียกได้ว่า ขอกลับมานะคะ เริ่มต้นเป็นเพื่อนกันไป และหลังจากนั้นนะคะ ขอให้คุณจัดการกับปัญหาเดิมๆที่มีอยู่ในใจของคุณเนี่ยแหละ กับคนคนนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วมันจะเป็นรักครั้งใหม่ที่ สดใสไฉไลแล้วก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ การคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่2นะคะ ในหัวข้อจะได้เจอกันอีกไหม เขาจะมีท่าทีอย่างไรนะคะ ก็มาเช็คกันดูก่อนนะว่า กับคนที่คุณคิดถึงเนี่ย เขาจะได้กลับมาเจอคุณอีกไหมนะคะ และเจอกันแบบไหนด้วยนะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันนะคะ อาจจะมีการเจอกันผ่านงานสังคม งานปาร์ตี้ งาน hang out การไป รวมเพื่อนนะคะ รวมเพื่อนนะ อารมณ์แบบว่า ไปคุยกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนของเขา หรือว่าการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนนะคะ พวกเนี้ยเข้างานสังคมนะคะ ปาร์ตี้ การพูดคุย connection ที่เขากับคุณมีด้วยกันนะคะ พวกเนี้ย มันจะทำให้คุณกับเขาอะกลับมาเจอกันนะคะ กลับมาพบกัน อาจจะเป็นการเดินทางก็ได้นะคะ เพื่อไปเจอกลุ่มเพื่อนๆเนี่ย อาจจะเดินทางออกจากที่อยู่ของคุณนะคะ ค่อนข้างจะไกลหน่อยก็ได้นะ หรือไม่บางทีอาจจะเป็นการไปปาร์ตี้ในระยะสั้นๆ แต่ว่าจะต้องเดินทางออกจากที่เดิมๆอะค่ะ ไม่ได้เจอกันในที่ทำงานหรือว่าที่ที่คุณไปทุกวันแน่ๆนะ เพราะงั้นเปิดตัวนะคะ ไปอยู่กับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง หรือว่าไปอยู่กับ connection ที่เขากับคุณมีด้วยกันนะ มันจะทำให้คุณได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่ง และมันจะมีการพูดคุย มีการเคลียร์ มีการปรับสมดุลนะคะ กันและกันอะไรประมาณนี้นะ ส่วนถามว่าท่าทีของเขาในเวลาที่เจอกับคุณเป็นยังไง เรียกได้ว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ <laughs> มันมีอารมณ์เหมือนแบบเขาอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยถูกใจ ไม่ค่อยพอใจ หรือคุณอาจจะเคยไปทำอะไรให้เขารู้สึกอึดอัดขัดใจหรือเปล่านะ มันมีความรู้สึกเหมือนเขาอ่ะพร้อมจะไฟท์กับคุณเลยนะ <laughs> อารมณ์แบบเจอปั๊บนี่ฉะเลยอ่ะ แบบว่าเขามีบางอย่างที่รู้สึกไม่ค่อยโอเค เขารู้สึกหงุดหงิดงุนง่านใจนะคะ เวลาเจอกับคุณนะ มันมีอะไรบางอย่างตีกันอยู่ในหัวเขา เขารู้สึกอยากจะตัดใจ อยากจะไม่คุย อยากจะเมินเฉย อยากจะหนีหน้านะคะ มีกำแพงแบบตั้งการ์ดค่อนข้างจะสูงเลยนะ เวลาเจอกันเนี่ย แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ช่วงแรกมันก็เหมือนกับขึ้น10ไม้ขึ้นมานะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเหนื่อย เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเหนื่อยเหนื่อยอะ แต่ว่ามันก็มีการแบบพูดคุยกันแหละ มีการแบบปรับความเข้าใจ อาจจะให้เพื่อนช่วยเหลือนะคะ แบบขึ้น3ถ้วยขึ้นมาเนี่ย มีเพื่อนเข้ามาเกี่ยวด้วยแน่ๆนะคะ อารมณ์แบบว่าอาจจะมีการแบบให้เป็นพ่อซื้อแม่ชัก หรือว่าให้เพื่อนเข้ามาช่วยปรับความเข้าใจ ให้เขาอารมณ์เย็นลงกับคุณบ้างนะคะ แล้วมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ เป็น1ถ้วยนะคะ ที่เรียกได้ว่าอาจจะมีการเคลียร์กันพูดคุยกันแหละ เรื่องราวต่างๆที่มันยุ่งยากใจนะคะ มันจะได้รับการพูดคุยสะสาง เพราะว่าคุณกับเขาเองอะค่ะมันมีสายสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อกันแล้วมันตัดกันไม่ขาดด้วยเรื่องของความรู้สึกด้วยเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่เคยมีด้วยกันมาค่ะแต่ว่า อะไรก็ตามนะหลังจากเนี้ยเขาบอกว่าคุณน่ะจะต้องเป็นคนเลือกว่าคุณจะเอายังไง แล้วไพ่7ถ้วยขึ้นมาเนี่ยคือการเลือกของคุณนะคะมันเป็นได้ทั้งแบบเลือกไปในทางที่ดีแล้วก็เลือกไปในทางที่ลบนะเพราะงั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจเอายังไงกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ต่อไปอะค่ะชั่งใจดูให้เยอะๆคิดให้มากๆใคร่ครวญไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจหรืออย่าใช้อารมณ์ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดได้เพราะงั้นให้เพื่อนช่วยเหลือคุณนะคะมันจะช่วยได้มากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะก็ขึ้นมาแบบชัดเจนมากเลยว่ามันเป็นการกลับมาของรักครั้งเก่าเป็นการกลับมาเริ่มต้นของคนเก่าๆนะคะหรือว่าการที่คุณกับเขาอาจจะได้กลับมาเจอกันเพื่อเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกันและกันต่อไปค่ะ คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะคะแล้วก็ยังคงจะต้องเจอกันอีกแน่ๆนะคะเพราะงั้นเตรียมใจเอาไว้ให้ดีเลยค่ะเพราะว่าช่วงแรกที่เขาเจอกับคุณน่ะเขาจะมีความรู้สึกสับสนในตัวเองค่อนข้างจะเยอะและตั้งการ์ดไว้ก่อนแน่ๆนะคะแล้วก็สำหรับทั้งหมดนี้ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดยังไงก็หวังว่าจะได้ทริคอะไรบางอย่างเพื่อไกด์ไลน์นะคะว่าคุณจะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อไปเตรียมวางแผนในอนาคตล่วงหน้าเอาไว้นะคะเป็นการทำนายทายทักแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์การพูดคุยคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมานะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่3นะคะในหัวข้อจะได้เจอกันอีกไหมเขาจะมีท่าทีอย่างไรนะคะสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ยค่ะคุณจะได้เจอคนที่คิดถึงอีกไหมจะเจอกันแบบไหนนะก็เรียกได้ว่าช่วงเวลาเนี้ยค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงการจบอะไรบางอย่างนะในชีวิตของคุณมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามันมีความรู้สึก มีคนเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เปลี่ยนไปอะค่ะมีเรื่องราวที่มันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่ไม่ค่อยโอเคกับคุณเท่าไหร่ในความรู้สึกอะค่ะ เหมือนคุณกับเขาอะมีโอกาสจะได้กลับมาเจอกันอีกก็ต่อเมื่อมันมีการจบนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเติมเต็มตัวของคุณเองได้อะค่ะหรือว่าคุณจัดการกับชีวิตของคุณเองได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วถึงเวลานั้นนะคะคุณกับเขาถึงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเจอกันผ่านญาติผู้ใหญ่ผ่านผู้หญิงก็ได้หรือผู้ชายก็ได้แต่ต้องเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่มีวุฒิภาวะหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มี อะไรอะ มีหน้าที่การงานอะไรพวกเนี้ยที่ค่อนข้างจะสูงกว่าคุณด้วยอะค่ะ เขาจะนำพาให้คุณกับเขาคนนั้นน่ะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเจอผ่านแบบเพื่อนแม่คุณแม่หรือว่าคนที่เป็น connection ของคุณกับเขาที่มีอายุเยอะๆหน่อยอะค่ะ แล้วก็ถามว่าท่าทีของเขาเมื่อเจอคุณแล้วอะมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนนะ ก็เรียกได้ว่าเขาอะจะเข้ามานะคะ เข้ามาให้สิ่งดีๆกับคุณ เข้ามาหยิบยื่นกำลังใจ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ บางคนอาจจะเข้ามาหาคุณแบบ เข้าถึงครอบครัวคุณเลยอะ หรือว่าเข้ามาให้สิ่งดีๆกับคุณแน่ๆนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นเหมือน สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็งรู้สึกดีกับตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนเขาเข้ามาในเวลาที่คุณต้องการกำลังใจ ต้องการคนที่เป็นเหมือนครอบครัว ต้องการคนที่เป็นเหมือนคนที่จะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการให้กำลังใจในช่วงเวลานั้นพอดี แล้วเขาเองก็พร้อมนะคะที่จะหยิบยื่นสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณ ส่วนถามว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อกับคนคนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงเวลานั้นนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลง การปรับสมดุลจิตใจนะคะ การขัดแย้งอะไรบางอย่างค่ะ อาจจะมีเรื่องราวที่ยังไม่ได้เคลียร์กัน หรือว่าเขาเองอะค่ะ อาจจะ มีอะไรบางอย่างที่มันตรงกันข้ามกับคุณมากๆ นิสัยต่างกันเยอะๆ หรือว่าขัดแย้งกันมากๆอะค่ะ เรื่องราวพวกเนี้ยมันเหมือนกับคุณน่ะจะต้องปรับตัวกับเขาเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาเองอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบ แข็งนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยอ่อนโยน หรือว่าไม่ค่อยปรับตัวอะลุ่มอล่วยให้กับใครอะ มันเลยมีโอกาสยากที่เขาจะพยายามปรับตัวเข้าหาคุณ เพราะงั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องแบบพยายามในการปรับตัวเข้าหาเขาค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ แล้วก็มันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้สานสัมพันธ์กันชนิดที่แบบไปเจอครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าไปเจอเพื่อนไปทำความรู้จักกับคนรอบๆตัวของกันและกันนะคะ แล้วก็ไพ่ Oracle ก็ขึ้นมาแนะนำนะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะ ยังไงลองเปิดใจนะคะ ถ้าหากคนคนนี้กลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าเขากับคุณน่ะจะแตกต่างกันมากขนาดไหน ไม่ว่าเขากับคุณน่ะจะรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่มันขัดแย้งกันแค่ไหนอะค่ะ ถ้าหากคุณลองเปิดใจดูบางที มันอาจจะมีการปรับตัวที่มันเข้ากันได้และเป็นไปได้โดยราบรื่นมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ค่ะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่จะเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ และเขาพร้อมที่จะกลับมาด้วยความรู้สึกที่มีความปรารถนาดีและหวังดีกับคุณ แล้วยังไงก็ตามทั้งหมดนี้ก็เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ก็อย่าอินมากจนเกินไปนะ หวังว่าจะได้เป็นไกด์ไลน์เพื่อให้คุณตัดสินใจในการจัดการกับความสัมพันธ์ หรือว่าชัดเจนกับตัวของคุณเองว่าคุณจะเอายังไงต่อในอนาคตนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันมานะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 นะคะ ในหัวข้อจะได้เจอกันอีกไหม เขาจะมีท่าทีอย่างไรนะคะ ก็มาเช็คกันดูนะว่า กับคนคนนี้จะได้กลับมาเจอกันไหม และจะเจอกันแบบไหนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็ มีโอกาสจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะได้กลับมาเจอกันเนี่ยแหละ ผ่านกันในช่วงเวลาที่คุณนั้นอาจจะ ไปเจอกันผ่านเพื่อน ผ่านสังคม ผ่านการแบบไปปาร์ตี้ hang out การดื่มหรืออะไรพวกนี้นะคะ อารมณ์แบบค่อนข้างจะเกี่ยวกับน้ำนะคะ มีพลังงานของน้ำค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เวลาที่เจอกันนะ มันจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เหมือน reset ความสัมพันธ์เนาะ อารมณ์แบบ reset ความสัมพันธ์น่ะ แล้วก็จะได้กลับมานะคะ ยังไงก็ได้กลับมาเจอกัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพียงแต่มันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนนิ่งๆกันไป เงียบๆกันไป มันอาจจะดูเหมือนไม่ได้มีพลังงานอะไรที่จะขุดคนคนนี้กลับมาหาคุณอีกเลยนะ แต่ว่าในไพ่มันก็บอกว่ามันจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีการเจอกัน อาจจะผ่านในเรื่องของน้ำ ผ่านในเรื่องของเพื่อน ผ่านในเรื่องของการ hang out การไปปาร์ตี้พวกนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถามว่าเมื่อเจอกันแล้วค่ะ เขาจะมีท่าทียังไง เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวแข็งนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ค่อนข้างจะเยอะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ หรือว่าค่อนข้างจะถือในเรื่องของกรอบประเพณีอะค่ะ เพราะงั้นบางทีอะการเจอกันครั้งนี้เขาอาจจะค่อนข้างเก๊กค่อนข้างเยอะ อาจจะไม่ใช่อารมณ์แบบว่าจะเข้ามาหวาน เข้ามาขอความรัก เข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีความเก๊กๆหยิ่งๆ อารมณ์แบบว่ามันมีพื้นที่ของฉันเธอ อะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนแบ่งแยกกันนิดๆอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันอารมณ์แบบว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะ สุดท้ายแล้วอะ เขาจะเลือกเชื่อเสียงหัวใจของเขานะคะ เขาจะเลือกทำตาม passion ของเขา ทำตามสิ่งที่เขาเรียกร้องจากใจลึกๆอะว่ายังอยากจะมีคุณอยู่ในหัวใจ เพราะงั้นการเริ่มต้นครั้งเนี้ย บางทีอาจจะไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเริ่มต้นกับคุณเอง และเขาจะเป็นคนที่เข้ามาพูดคุยนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้เขาจะมีอีโก้ มีความแบบอยากจะเก๊กหล่อ อยากจะเก๊กให้ดูดีเอาไว้ล่วงหน้านะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่เข้ามาเริ่มต้นกับคุณก่อน บางคนอาจจะหาข้ออ้างนะคะ เข้ามาคุยเพื่อที่จะแบบว่าเป็นเหมือนคนรู้จักหรือว่าอาจจะใช้ความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเข้ามาเป็นสื่อนะคะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เสียหน้าจนเกินไปในการเข้ามาคุยกับคุณน่ะ เพราะงั้นเขาเป็นคนที่มีอีโก้เยอะนะ แล้วก็บางทีอาจจะหาเรื่องแถๆเข้ามาแบบเนียนๆประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เข้ามาแบบว่าขอโทษนะหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบกระตกกระตากจนเกินไป บางทีเขาอาจจะรอช่วงไหนที่คุณแบบอยู่คนเดียวหรือว่า คุยกับคุณแล้วเขาจะไม่รู้สึกว่าเขาหน้าแตกหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะต้องรอกันหน่อยนะสำหรับคนคนนี้กว่าเขาจะเข้ามาคุยกับคุณได้เนี่ย ท่าทีของเขานะอาจจะมีอีโก้มีความเก๊กค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ส่วนถามว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็เรียกได้ว่ามันจะมีความเครียดพอสมควรนะ อารมณ์แบบว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะเหนื่อยๆกับคนคนนี้ เพราะว่าเขาเก๊กเยอะเกินไป ไม่รู้จะหล่อจะดูดีไปไหนนะคะ อารมณ์แบบแหมตัวเลือกเยอะจังเลยเนาะ เก๊กอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถึงอย่างนั้นนะคะ มันจะมีความรู้สึกที่มันเหมือนต่างฝ่ายอะค่ะ ต่างเติมเต็มกันและกันได้ ต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นในหัวใจ มันก็จะมีการจีบนะคะ การกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่ถึงอย่างนั้นนะกว่าจะเริ่มกันได้นี่เหนื่อยจังเลยอะ รู้สึกแบบไพ่ขึ้นมาเหนื่อยๆอะ ขึ้นแบบ7เหรียญบ้างละ ขึ้น9ดาบบ้างละ กว่าที่จะลงเอยกันได้นะคะ คุณเตรียมใจเอาไว้ได้เลยค่ะ น่าจะต้องเหนื่อยอีกเยอะค่ะ กับคนคนนี้ แต่ถึงอย่างนั้นไพ่ Oracle ก็ขึ้นนะคะว่าแบบคุณน่ะมีเคมีที่เข้ากันมากอะไม่ว่าเขาจะออกไปหาใครอะสุดท้ายเขาก็จะคิดถึงคุณอยู่ดีอะเพราะว่าเขาลืมคุณไม่ได้นะคะ เหมือนคุณมีเคมีมีความชอบมีความหลงใหลในเรื่องราวแบบเดียวกันในอะไรต่างๆที่มันเหมือนกัน อาจจะเป็นเหมือนคู่แบบ soul connection ไหมอะไรที่แบบเหมือนเคยอยู่ร่วมกันมาเคยใช้ชีวิตร่วมกันมา แล้วก็เหมือนเข้าอกเข้าใจกันน่ะมองตาก็รู้ใจอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้คนคนนี้ดึงดูดอยู่กับคุณนะคะ และไม่สามารถที่จะเหลียวหันไปมองคนอื่นได้อะค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็จะคิดถึงคุณอยู่ดี แล้วมันก็จะต้องกลับมาพูดคุยกันอยู่ดีนะคะ แล้วยังไงก็ตามทั้งหมดนี้ก็เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมด เพราะงั้นขอให้วางใจเป็นกลางนะคะ คิดซะว่ามันเป็นการทำนายทายทักเพื่อให้คุณได้รู้ว่า คุณจะเอายังไงต่อกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังมีความหวังอยู่ไหม ยังมีโอกาสจะได้เจอกันอีกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ การคอมเมนต์นะคะ พูดคุยให้กำลังใจซึ่งกันและกันใน Positive นะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนร่วมช่องที่อ่านคอมเมนต์ของเราได้มีพลังงานบวกบวกบวกไปด้วยกันนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟัง และก็สวัสดีค่ะ